นี่ไม่มีเรือในน้ำนะคะ
วันนี้ทำไม่มีเรือในน้ำเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามีปลาขนาดนี้
มีปลาเยอะขนาดนี้ถึงไม่มีเรืออยู่ในน้ำเหรอคะ
จ้ะ ถ้าเรือเก็บไปแล้ว
เรือเก็บไปแล้ว
เรือเก็บไปแล้วไม่เหมือนปลา ถ้าไม่มีเรือล่ะนะคะ
ถ้ามันมีเรือปลาจะอยู่ได้ไหมคะ
ปลาอยู่ได้ถ้าไม่มีเรือ
ปลาอยู่ได้ถ้าไม่มีเรือ ไหนวันนี้ให้อะไรเป็นอาหารคะ
ที่อยากเห็น ปลาค่ะ
ขนมมีหลายสีจัง
หนูมีหลายสี
แล้วนอกจากขนมแล้วมีอะไรอีกคะที่จะเอามาให้ปลาวันนี้
เหมือนปลาวันนี้เนี่ย
มี
เหมือนปลาวันนี้
นอกจากมีขนมถุงนี้แล้วมีอะไรอีกคะ
มีขนมถุงนี้ หลอดลาค่ะ
มีขนมปังเหรอขนมปังใช่ไหม ขนมปัง
ก็มีเรือ
ลูกขา ลูกขา ลูกเจอเพื่อนเล่นเหรอคะ
เชื่อพูดเล่นค่ะ
ลูกรู้จักพี่เขาไหมคะ ลูกรู้จักพี่เขาไหมคะ ลูกรู้จักพี่เขาไหม
ค่ะ
รู้จักไหมคะ รู้จักด้วยเหรอคะ <laughs> วันนี้สนุกไหมคะ หวา ยี่หวาลูก วันนี้หนูสนุกไหมคะ บายบายกล้องก่อนค่ะ ไม่สนใจเลย